สวัสดีครับ ขอผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
พาพี่น้องมาแซ่บๆ กับบรรยากาศ จักสิฝนจักสิแดดเท่ากันตอนนี้
บ่ได้กินนานเลยพี่น้อง ข้าวปุ้นซาว ไปซื้อมาเมื่อกี้นี่ ปุ้นซาวเส้นสดบ้านสาวติ๊ก เพิ่นจะขายเป็นชุดพร้อมเครื่องปรุง น้ำปลาแดก พริกขั่ว
เอาแบ่งคนละไม้ สองไม้ ปันญาติกัน
นี่
พริกจี่
ข้าวปุ้นซาวพริกจี่ คนละไม้ ไม้หนึ่ง 16 เม็ดเด้อ นี่เด้อ นี่พี่น้อง
พริกอ่อนเด้อ แต่ว่า
เออ ถามคนเก็บนี่
พริกอ่อน
เส้นของเฮามีทั้งเส้นธรรมดาแล้วก็สาวติ๊กสั่งหัวไก่หรือไก่โกนำ นี่
เป็นคอโลเคเล
เออ อ่ะ ชิมน้ำก่อน ผักได้มาก็มีผักบุ้งกับกะหล่ำลวก อันนี้ผักของเฮาเอง ผักขาหรือชะอม หรือผักเน่า บ้านสาวติ๊กเอิ้นผักเน่า บ่ลวกจ้ะ สดๆเลย มาพี่น้อง บ่ได้กินนานแล้ว คิดอยาก มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากนำสาวติ๊กมาเด้อจ้า นานเลยเด้เนาะ บ่ได้กินอ่างพี่น้องนี่ ข้าวปุ้นซาวนี่
นี่เป็นไม้เลย นี่
สมอยาก แซ่บ
แซ่บอยู่
ติ๊กกินมือเนาะ
มือไม่ได้
บ่าวเคนกินมือบ่เป็น ตามสบายเลย ไก่อก นุ่มมาก
เริ่มมีแสง เริ่มมีแสง แต่ตอน
นำเลยนะ 2 เม็ดเลยนะ
โลด
พริกอ่อนวะ ว่าอือ
บ่หวงดอก บรรยากาศให้ฝนรินได้เลยนี่
มันหยังในหัวไหล่คะ
แมลง
บ่ นึกว่ายุง สิข้ามไปตบ บ่แม่นหยังดอก
หอมหอมพริกจี่นี่ก็ได้
มันหอมเนาะ
มันหอม แค่หอมเป็นเอกลักษณ์ ชะอม
มันยังหืน ชะอมถึกฝน มันอ่อนม้วนใส่รส เป็นปุ่มใส่แบบนี้
เส้นสดนุ่มๆ แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง ผู้ใดเคยกินนะสิรู้ว่าเส้นเขาเจ้าบีบสดๆนี่มันแซ่บอีหลี
บ่คัก
พาพี่น้องเลาะก็จักสิเลาะไปทางไหน ฝนตก นี่หากะหยุดให้บ่าวเคนสาวติ๊กนี่ พากันออกไปซื้อข้าวปุ้นก็ยังตกอยู่
น้ำท่วมข้าวปีนี้
น้ำท่วม พากันออกไปข้างนอก สาวติ๊กไม่ได้ออกไปเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วบ่ ไปกินแต่รอบบ้าน ตกใจน้ำท่วมข้าวของเรา <laughs> น้ำหลาย
สาวติ๊กไม่ได้ออกบ้านไปตลาดเป็นอาทิตย์ มีหญ้าด้วย
หญ้าเลยเนี่ย <laughs> แม่ค้า ผักบุ้งเก็บแน่ๆเลย
ปลูกเอง
ปลูกเอง
ใช่ แม่ค้าว่าปลูกเอง จ่มอยู่เดี๋ยวนี้ว่าน้ำท่วมผักบุ้งเดี๋ยวนี้ <laughs> โพดว่ะ น้ำท่วมผักบุ้ง
น้ำผักบุ้ง
แกปลูกเองแกว่า แซ่บ
ครับ
แสงบ่ได้ปานใดเนาะ เป็นมืด
ๆ เป็นครึ้มๆ ข้าวปุ้นก็เลยสีบ่สดปานใด
เนาะ
สีบ่สวย ก็อยากแซ่บ
บ่มีแสง
ใช่
ภาพบ่สวย
เดี๋ยวถ้าเพิ่นโชว์กินครับ จับไฟจับกระสังเพิ่นครบชุดเลย
ไหม้เมย
มันงาม มันสวย เฮาหาอยู่หากินบ้างก็พาพี่น้องกินแซ่บๆแบบนี้แหละ เมนูบ้านๆ
ถ้าเฮาทำโชว์ กินโชว์โดยตรง เฮาก็ครบคือกันแหละ ใช่ จัดเต็มกันเลยนะ
ต้องครบคือกัน
ไฟไหม้ไปจ้ะ
น้องเบิ่งจะได้แบบได้อรรถรส เฮาบ่ได้ เฮาเดินเลาะป่า พกไปบ่ได้ ขาดบ่ได้คือพริกจี่เด้อ
แซ่บ เจ็บแข้วพี่น้อง แต่ว่าเคี้ยวผักบ่ได้แบบสะใจปานใด ค่อยๆ เคี้ยว แม่นหยัง
ขนมจีน ก๋วยเตี๋ยว สาวติ๊กขาดบ่ได้คือพริกจี่นี่ ร้านไหนต้องมี
เพิ่นบ่จี่ให้ก็มาจี่เอา แต่ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านเฮามีทุกร้าน มีทุกร้าน เพิ่นสิจี่ให้เลย
โอ้ เพิ่นบ่จี่ให้ก็ทวงเอา
ร้านไหนบ่มีพริกจี่บ่กินเด้อก๋วยเตี๋ยวเด้อ ข้าวปุ้นนี่ยังพอเข้าใจอยู่ เดี๋ยวมาจี่เอา เบิ่งพริกนี่
พริกเขาปลูกเอง
พริกเขาปลูกเองน้องนี่
เม็ดอ้วน
สะใจมาก หวานหวาน พริกอ่อน บ่ให้มันแก่ มันหล่นยามนี่ค่ะ หน้าฝนนะ
มัน
จักแมงหยังไปเจาะมัน
ใช่ ก็มันทองนั่นแหละ
เอาไปปลูกเป็นธรรมชาติเนาะ
ใช่
มันบ่ได้พ่นยุกพ่นยา แซ่บ บ่เกินกว่า ปรุงเผื่อนำเด้อ มื้อนี้สิกินนำคักๆ กัน
อยากกินข้าวปุ้น
ไก่โคบ่เพิ่นกินยัง
กินแล้วหลายตัวแล้ว
บ่เคยเรียกตัว เพราะว่าเอิ้นว่าไก่
ไก่ไม่ได้เป็นตัว
ไก่อกไก่กลัว
ตัวแบบนี้ เรียกเป็นเส้นก็บ่ได้ มันเป็นก้อน
<laughs>
เรียกเป็นตัว
มันบ่เผ็ดอีหลีได้ เผ็ดนะกินบ่ได้ดอก
ครับ
มีบางเม็ดที่อาจจะเกือบแก่ แต่ส่วนมากค่ะคืออ่อน
เม็ดอ้วนๆ อาจจะแก่ ยาวๆ ให้อ่อน อ่อนก็หอมแซ่บเลย
อวบ แต่หนามมันเยอะมาก
มีบ่กี่ต้น กินก็บ่ทัน น้องอิ๋วอยู่ ป้าตุ๋มอยู่แม่ ทำงานเลยเนาะ
เมื่อวานพากันเฮ็ดน้ำยาป่ากินกันอยู่ ไปเก็บกระชาย ตรงที่เราเคยเก็บกันแหละ
สายป่า
แต่ต้นมะเนียง ใช่ ปกตินี่แหละ แต่ว่าแต่ก่อนสมัยที่มันเป็นแคมป์คนงาน บัดนี้รื้อออก
มันเกิดอยู่หั่น
ไม่ คือคนเคยปลูกไว้นั่นแหละ
ช่วงโควิดเนาะ เราก็ได้กินอยู่หั่นแหละเนาะ หาซื้อตลาดแพงแพง
พาพี่น้องไปขุดอยู่เด้ในคลิป
ใช่ น้องออนซอนเลย
สมัยนั้นกระชายโลละ 200 ก็ขาดตลาดอีก
ตลาด นี่ไปขุดมันงามขนาดแบบบ้านนี้
เป็นป่าอยู่
หาไปหาปลูกไปในสวนปาล์มของมัน พวกกระชาย พวกหน่อเธอ
หากระชายไปปลูกในร่องปาล์มมา
กระชายหน่อเธอเขาปลูกได้ ร่องปาล์ม ให้มันขยายอยู่หั่นแหละ ตามธรรมชาติไปเลย
ไปขุดเอาแหละ
เอาไปปลูกไว้เนาะ โอ้ จะอยู่คือข้างบ้านอยู่นี่ โอ้ย ปลูกได้ในร่องปาล์มอะ เป็นข่าเป็นหยัง
ข่ามีหลายแล้ว
ครับ
บ่เอาแล้ว
ก็พืชนะ เขาปลูกเป็นพืชผักสวนครัวได้ในร่องปาล์มครับ
แม่น
แต่ปลูกไม้ใหญ่บ่ได้แค่นั้นเอง
แซ่บ
สวยขนาดเลย
บ่เกินเวียดนามฮะ
แซ่บ
ดอกเผ็ด เลยแล้ว
คือหมดแล้วตัว เติมให้
ยังอยู่ ยังอยู่ 2 เม็ด บ่าวเคนได้ช่วยกินไหม
มา 2 เม็ดเลยอ้วนมากเลย
16 เม็ด
น่าจะแก่ หน่ออ่อน สีอ่อนๆ อยู่นี่
เจอตัวแก่แล้ว พอดีหีบ พอดีชีส ชีส
พอดีแซ่บ
พอดีแซ่บบ่ ข้าวปุ้นเฮานี่ก็เผ็ดอยู่ใด ใส่อยู่พริกขั่ว
ภาคเหนือขายดีขนาด บุ้งลาวนี่ ปลูกเองเนาะ เอาของเฮา เอาบ่ไปแลกกินข้าวปุ้นลาวนี่ บุ้งไปแลกกินข้าวปุ้น
เผ็ดขนาดเม็ดเมื่อกี้เนี่ย
ครับ นั่นแหละ บ่เผ็ดมันจะบ่แซ่บ
ซอยกันได้ให้เบิดได้
มันจะรอข้าวปุ้น เอาเผ็ดอย่างนี้บ่หมด
มีแดด มีแดด มีแดด
มีที่ไหน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังก็ได้
เราเคยจะไปตัดหญ้า
มันตัดว่าวงโคน วงโคนปาล์ม รอบโคน เรียกรอบโคนได้เนาะ รอบโคนปาล์ม
รอบโคนปาล์มนะ วงโคนนั่นแหละ ถูกแล้ว สมใจอยาก
สมใจอยาก นี่หายาก หลายมื้อแล้วไม่ได้กิน นานเลยล่ะ ไก่โก
หัวไก่ ไก่โอก ไก่โก แล้วแต่สิเอิ้น บางที่เอิ้นไก่โก บางที่สิเอิ้นหัวไก่ บางที่เอิ้นไก่โอก
สั่งได้บ้านเฮา เอาเส้นแบบไหน เส้นปกตินะ เส้นเล็ก
เส้นใหญ่
เส้นใหญ่
เส้นกลาง
เส้นกลางแล้วก็มานี่แหละ
ไก่โกหรือเส้นด้องแด้งก็ว่าไป เอ้า อย่าติดมือ อย่า อย่า
นี่ก็ยาก
<laughs> ใบมือใหม่บอกแม่ค้าก่อน เก็บผักบุ้ง
เนี่ยเจ้าหลายขนาดเลยวันนี้ ให้กินหลายแล้วเนี่ย
เอาดีกว่า
ติดใจแบบ แซ่บๆ
ยังบ่เบิดที่นี่ ซื้อมาโลนึง
โลนึงบักหลาย อิ่มเลย เออ อยากกินนำ แซ่บแซ่บ
ซดเอา ซดเอา บ่าวเคน แซ่บเนาะ กำลังดี
กำลังดี ปลาแดกบ่เค็มแฮง
บ่เค็มแฮง เจ้าใหม่ เจ้าใหม่
เจ้าประจำหยุด
ดำนายังบ่แล้ว อีกหน่อยหนึ่ง บ่าวเคนสู้ๆ
ดำช่วยหมู่บ่ หรือว่าดำของเจ้าของยังบ่แล้วปุ๊บ
หยุดไปครึ่งเดือนเลยได้
<laughs> ลูกค้าอยากก็ได้
เออ
ลูกค้าอยากกินแล้ว กินไปโค้งนึงแล้ว แป้ง
นี่อ่อน
ลุ้นแบบ
ลุ้น นี่เนาะ
แก่หรืออ่อน
แก่หรืออ่อนเนาะ
เม็ดปุ้มๆ ให้ยังอยู่อยู่ดอก นิด
ๆ อ่อน บ่กล้าลอง ปุ้ม
อ้วน
พอละ กินผู้เดียว 20 เม็ดแหละ จะอยู่บ่อยู่
เดี๋ยวที่กินหลายแล้ว บ่กิน กินบ่กี่เม็ดนึง ห้าหกเม็ด
เดี๋ยวเป็นไง
กรอบแบบพอดี เจอแดดมันอ่อนพอดีกิน ที่แดดที่มืดฝน
<laughs> เอาล่ะพี่น้องเลยจ้ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย มากินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกพริกจี่อ้าง นานแล้วบ่ได้กินอ้างพี่น้อง
แม่น เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิป สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ลุยๆ ให้เบิด